ไม้อยู่ในป่า
มันกัดชานะมันลื่นนะมัน มึงอย่าไปตามฝูวินนะมัน ใครนะมัน
น่ากลัวเว้ย
เดี๋ยวนะ ฮะ
ไปผมนี่นะ
หยุดรถไว้เลย
ลื่น
หมวกไม้เรา ลุงพัน
จอดก่อน โน่มันนี่กันมันเลยนะ
รุดเอาไม้ทิ่มไก่นี่แต่เดียว
นะครับ
ก็นั่งบิด
เราไปขุดแล้วต้องนั่นด้วยนะ
ในไปขุดไม่ครึ่ง
ฮะ
ไม่ ลำบากโกงคนนะ
ต้องมี
นั่งควบคู่ไปคนหนึ่งด้วย มีที่กว้างๆตรงไหนจอดให้
เป็นอะไรน่ารัก เป็นมาตั้งหลายปีแล้วไปแล้วว่าเอารถนี้ไปหมดแล้ว ไป ตัวไป